ไหลมาเทมา เออมีแต่คนเอาเงินมาให้ เห็นบ่เพราะนั้น
ฝั่งนี้ครับถอยเอาปูนไปลงก่อนครับ
อ่าธง ธงกฐินนี่เพิ่นจังมักเอาไปไว้บ้านเพราะว่าเงินจะไหลเข้าแบบ
กลับมา รับชมต่อ
ของดีเด้อน่ะ อ่าน้องตุนตุน
เสียงสามช่ามาแต่ไกลเลยชายน้อย
อ่าเด็กหญิงไอ งามขุนทศ
ทรายครับทราย
ห้าร้อยบาทต่อยอดอ้าว ห้าร้อยเนี่ย อ่าตุนตุน
นี่นี่นี่
นอนหลับอยู่หนุน <laughs> อ่า หลานผู้น้อย ต่อยอดห้าร้อยเขียนลงไป ส่วนเห็นบอบออึดเลยเงิน นะครับ บวกเข้าไปเครื่องคิดเลขธรรมดาขนาด เออโอ้สาธุสาธุ อ่าวันนั้นอ่าได้
ชายน้อย
ได้เงินมา
เด็ก
ที่ไปยังเช่นธงก็ไปอธิษฐานเอา อยู่บ้าน นะครับจะได้มี เงินเข้ามาในบ้าน เงินจะไหลเข้า
ชุดนี้จะเป็นชุดทรายครับ
คนไปมาหาสู่พี่น้องเห็นบ่มาจากไหนเขาเงินมาให้อ่านั่น
หลังจาก
คืออาเรียกว่าอานุภาพ
ชุดที่เทหินเนี่ยเสร็จไปแล้ว
นะครับของธงกฐินนะครับ
เอาขาซื้อเพียงบ่
หกร้อย
หกร้อย
ต้องล่อ ล่อยอดกันเด้อพี่น้อง
นี่ตัวนึงมาเลยสามร้อยเก้าสิบ
เอามาแล้วครับ สาวสวยซุปเปอร์สตาร์จากอำเภอพิมายครับ น้องเมย์ น้องเมย์เดก้าซิ่งครับ มาดูน้องเมย์เดก้าซิ่ง วันนี้น้องเมย์เอาอะไรมาเอ่ย โอ้รถไถ เดี๋ยวให้รถไถเคลียร์พื้นที่ก่อน สาวเมย์สาวเมย์ โอ้โห อ้าวดำไม่ขึ้น เป็นไร งานเข้าแล้วดำไม่ขึ้นแล้ว เป็นไรน้องเมย์ ดำไม่ขึ้น เหมือน พี ที โอ ไม่เข้านะ
ยอดของหมู่บ้านเท่านี้ เออ จากพี่น้องชาวบ้านเนี่ยเนาะ
<laughs> ดำไม่ขึ้นครับ
แปด เก้าสี่แปดเก้า หมื่น
ฮะ
เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาท
เออ พีทีโอไม่เข้า
สาธุ
ไปเบิ้งไหม
โอ้เลขเนาะก็เป็นเลขสูงๆเลย แปดเก้าสี่แปดเก้าเด้อพี่น้องฟังยอดซอยกันเออมันหลายเลย ไป เลขสวยมาก
เอาละครับ
ผู้ใดเป็นสั่งผู้ใดเป็นสั่ง
พี ที โอ ไม่เข้า
อันนี้ยอด
ลองยิงดู
ยิงยิงใหม่เบิ่งดูเจ๊
จักจากใจเลยมันหลายเนาะ
ยิงขึ้นบ่
ทั้งยอดทั้งกลุ่มหลายกลุ่ม
ให้มันดังอยู่เลย
น่ากลุ่มของยอดแปดหมื่น
หลายบ่
สี่พัน เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
ไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
แปดเก้าสี่แปดเก้า เลือกเอาแปดเก้าทั้งหน้าทั้งหลังเลย แปดเก้าสี่แปดเก้า
ปกติปกตินี่ยิงสบายเลยใช่ไหม
เก้าบาทเอา
ปกติบอกยิงสบายครับ
อันนี้บาทอันนี้บาท อันนี้บาท
ฮะ
อันนี้บ่บ่จับ
โอ้น็อตมันหลุดตัวนั้น น็อตขาด
น็อตสิบขาดเลย
เออ น็อตขาดน็อตขาด
น็อตน็อตน็อตอิ่มบ่จับ อิ่มรถอิ่มรถ เดี๋ยวเดินเดินหนาหน่อยนะติ่มมันรถมันมันหมุน เออนั่นละแค่นั้นละ
เนี่ยครับ
ติ่มมันอันนี้มา
สลักหลุด อ้าวเป็นไรเนาะฝั่งนั้น คันนี้แรงประจำ ประจำคณะอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง <laughs> มีน็อตใส่ไหมล่ะ
ริมมันรุดแล้ว
ดิ้มหลุดหาย ดิ้มหลุดหายครับ ถึงว่า
น็อตหายมันบ่ ริมริมด้านน็อตด้า โอ้ยแม่งพูดเดี๋ยวให้เพิ่นจับเดี๋ยวให้เพิ่นเอาน็อตมาให้
โอ้อันนั้นมันรุดกันบ่เออตอนนั้นมาขันกัน
หาน็อตอยู่ วันนี้มากี่คนเนี่ย มาสองคนกับสามี แล้วสาวๆที่มาด้วยเมื่องานที่แล้วไปไหนหมด
เดิน
ไม่ได้บอกไม่ได้ชวน
อ๋อไม่ได้ชวน
ใจ ต้องมีความใจ เขามีไหน
นี่ครับ
อ๋อ
ภายในเดก้าของ
โอ้บัวดงบัวบาน
น้องเมย์ สาวเมย์จากอำเภอ
ลกมาก
อำเภออะไรนะ
อำเภอพิมาย
พิมาย
ยังไงยอมลงลองหากบัวไม่มีเจ้าของกระทบดังตองกระทู้
จากอำเภอพิมายครับ
สาย
ตอนนี้รอน็อตอยู่ ทีมงานกำลังหาน็อตมาให้อยู่
ทางข้างดอกตู แสนเสียดายเหมือนชาย
เดี๋ยวดูฝั่งนี้รอครับ
จะเด็ดดอกตูมยังนึกเสียดายดอกบาน เรือเร็วไปหน่อยค่อยๆดู ตัวหอมทั่วโลกสถาน งาน จะเด็ดดอกบานดอกตูมก็อยู่ไม่นาน พอดอกตูมแย้มหักมาออกมาพบ โดยที่หอมโรยหน้าตา ออกมาแล้วน้องบัวช่องา บาปเพราะและกรรมประดัง แล้วจำเรือน้อยคอยเจ้าฟังไม่ยอมกลับหลัง ยังคงได้ จ้าเออขอบซ่า อ่าพยายดมไปตั้งไหนเนาะ
โอ้เครื่องมือมาแล้ว
มาป้อนเด้อ มันมาสอบป้อนวัน
เครื่องมือพร้อมเลย
ไงแต่ดีว่า นะ
ฮะ
อากาศเพ่ง
ริมมันอันนี้ริมมันออก
กาเพ่งเก่าๆพ่อหลอกได้อยู่
ริมมันรุดอ่ะริมรุดหาย
น็อตเบอร์สิบมันขาดก่อน
หมอรับรองว่าเป็น
แล้วก็ทำให้ลิ่มเนี่ยหลุดหาย
เอ้ยบ่เป็น
ลิ่มตัวที่ตอกสลักเวลาเรายัดยัดไอ้เนี่ย
มีน็อตเบอร์สิบอยู่เนี่ย แต่มันต้องหาริมมันก็ล่ะ
จ้า
ผมว่า
เออ
ฝั่งนี้ก็แก้ไขครับ ฝั่งนี้ก็เทใหญ่เลยเอามาแล้ว เดก้าสุดหล่อครับ
ดนตรีไทยทั้งมวลพี่น้องเอ้ยเพลงก่อน นะครับ โอ้มีแต่แรงรถมันแรงใจสั่งมา
<laughs> ใจสั่งมา
เออขอบคุณนะขอบคุณทีมงาน รถบรรทุก ชมรมมันขึ้น ขอกันทางอากาศเนี่ยขอกันทางไล่ เออเสียงดังอ้าวตาละอ้าว เทวดาจะได้โมทนาสาธุนะ เออบีบแต่เสียงดังๆรถบรรทุก ทีมงานรถบรรทุก เชิญพี่น้องจากทั้งอย่างว่าทั้งตัวอย่างทางเมืองโพทั้งร่วมบุญน้ำกันขอบคุณมากขอบคุณผู้ประสาน เสียที่ เอ่อ ยอดบูชาผ้าไตร เศรษฐีมีบุญเนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบบาทสาธุ
โอ้โหบังฝุ่นใหญ่มาก
เป็นยอดผู้บ้านตอนนั้นผมบอกว่าเท่าไหร่แปดแสน เก้า เก้าเก้าหนึ่งแสนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเก้าโอ้ยเลขเนี่ยสุดยอดเลยเออเลขเก้าเลขสูงเลข เนี่ยยังเบิดยังเนี่ยเบิดยัง
ฝั่งนั้นยังไม่ลงปูนเลยครับ
เออเดี๋ยวต่ออีก
ข้างใน กำลังพลไม่พอ
ไปอีกนี่แต่ว่าตอนนี้ยอดคือหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเก้าแล้วเด้อเนี่ยอยู่ในมือที่ทีมงานออกมาแจ้งไว้ตอนนี้สาธุสา
กำลังพลไม่พอครับ
นี่แล้วตื่นแล้วได้เงินแสนแล้วเนี่ย แบนมือไปได้แก้วมานี่โชตราได้แก้วสารพัดได้ข่าวสาธุสาธุ
รถหล่อวันนี้รถหล่อ
เออ นับไปมันครบเด้อล่ะ
เอ่อ เกิดปัญหา
ท่านสุภาพบุรุษอ้าวประกาศบอกบุญไปยังเทวดาสุภาพบุรุษทั้งหลายมาลง
อ้าวมาดูรถหล่อคันนี้กันหน่อยครับ โอ้โหไฟเยอะมาก
ลงปูนมาเถอะนะ เออถงปูนถงปูน
ตัวนี้ก็จะเป็นทรายเหมือนกัน
หินปูนทรายจากชมรมรถบรรทุก มาแล้วเก็บให้มันพ้นฝนเด้อ เอออ้าวขอบคุณขอบคุณอนุโมทนาบุญน้ำ อ่าอิฐหินปูนทรายเนี่ยมาพอเออ เออไป
ฮะ
หาหมองเก็บแล้วนั่นท่าน
นี่นะ กี่โลจากโน่นมา
เลขาเมื่อยไปไปแล้วเนี่ยย่อไปแล้วเดี๋ยวใจก้อนเดี๋ยวใจก้อน
กี่โล มา กี่กิโลมานี่ ประมาณแปดสิบแปดสิบ
เออมามาซอยกันผู้ใดแข็งแรง
นี่มาจากโคราชเลยครับ
มาเอาบุญน้ำกัน สร้างทางไปสวรรค์เนี่ยเนี่ย
มาที่อำเภอโนนแดงครับ
มาจบที่ตรงนั้นในวัดเนี่ยได้กุศลแห้ง
โอ้สุดจัดประหลัดบอก
นะครับ
แต่วันนี้อยู่ที่วัดครับ
เข้าได้ผมที่ให้พี่น้องได้บุญ
ประหลัดไม่ได้บอก
ที่ที่ตำบ่มี
หลวงพ่อบอกแทนครับ
เอ่อคุณพ่อเป็นยังไงบริการรถที่รถบ้านเข้า
ไปแล้ว
แต่ก่อนเนี่ยโอ้ยหาจากก็ยากเออเดี๋ยวนี้ก็ใส่บริการรถบ้านเข้าเลยนะครับ หลายคนเลยคุณเท่คุณไทยคุณ อ่ายอดมาแล้วพี่น้อง
อ่ะปิดท้ายกันคลิปนี้ ที่รถไถ
โอ้ยเพลงกับจังแม่นกวนพี่น้องเลย
คูโบต้าครับ
ยอด
ดันกองทรายอยู่
เต็ม นะครับ
มองไปด้านนอกยังไม่เห็นรถหกล้อมา
คุณแม่ทองใสใจซื่อคุณและคณะเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวให้น้องน้องเมย์แก้ไข
คุณเลิศคุณสมแม่นสุขคุณ
สถานการณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ